ไปไป
ดูไม่อยากเข้าบ้าน อาการไม่อยากเข้าบ้าน หนูยังไม่อยากเข้าบ้าน
เข้ามานี่เลย
หนูยังไม่อยากเข้าบ้าน
ไป
ดู ยังไม่อยากอาการไม่อยากเข้าบ้านก็จะแบบแขนขาอ่อนแรงนะคะแม่
เข้าบ้านเลยค่ะ เข้าบ้านเลยค่ะ
อาการไม่อยากเข้าบ้านดู
เข้าบ้านเลยค่ะเนี่ยเอาเนี่ย
พ่อจ๋ารอมัดประตูเนี่ย
เร็ว
อาการไม่อยากเข้าบ้าน
มัดประตูเร็ว
เล่นนานแล้ว ดู
เข้าไป
แขนขาอ่อนแรง
บ่ต้อง
ไม่มีแรงเดิน
บ่ต้อง
ไม่มีแรงเดินเลย โอ้ยโอ้ยดูดูดูทำเอาถูไปอีก เออ นั่นขูดไป ดู ดูทำท่าดูใครแม่
ไปไป
ไม่มีแรงเข้าบ้านดู
ไปเข้าไปเร็ว
โอ้ย
ไปเข้าบ้านแล้ว
ดู อาการคนไม่อยากเข้าบ้าน
เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว
โอ้ย แขนขาอ่อนแรง
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไป
เข้าบ้านไม่ได้พ่อ
เข้าบ้านไปเรื่อยๆไป
หนูเพิ่งออกมาเอง โอ้ย ดู ดูใครแม่ไม่อยากเข้าบ้าน
ไปไปไป
อาการไม่อยากเข้าบ้านนี้จะแบบ
ออกไปซะ
เกิดอาการแขนขาอ่อนแรงกระทันหัน ดู ไม่อยากเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้านไปเร็วเข้าบ้านไป
หนูยังไม่อยากเข้าบ้าน หนูเพิ่งเข้าออกมาเองพ่อ
เร็ว
โอ
บ่ต้อง
้
อย่าหลายเรื่อง
ย พ่อจ๋าดุแล้วนะคะแม่
เร็วน้องรออยู่ในบ้านเร็ว เร็วน้องรออยู่บ้านเร็วเร็วเร็ว
น้องไม่มีเพื่อนน้องร้องตามเนี่ย น้องก็ไม่ยอมออกมาด้วย
เร็วเร็ว ไปเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วไป
ดู เข้าบ้านก็ไม่ยอมเข้า
เร็วเร็วเร็ว
เร็วๆพ่อจ๋าจะมัดประตู โอ้ย ดูใครแม่ ไม่อยากเข้าบ้าน นอกจากจะมีเด็กงงเงแล้วก็มีช้างงงเงเหมือนกันนะคะแม่เนี่ย ก็เป็นซะอย่างนี้แหละ จะไม่ให้รักได้ยังไงดู
เข้าบ้านครับ
ดูไม่อยากเข้าบ้าน พ่อจ๋ารอมัดประตูก็รอเก้อไป ดูไม่อยากเข้าบ้าน
เข้าบ้านกันเดี๋ยว จะพาไปซื้อปีโป้มา
มีบ่น มีบ่นด้วย ดู มีบ่น มีหงุดหงิด นู่น
วันนี้เร็วมา
มีหงุดหงิด มีหงุดหงิดให้พ่อด้วย นู่น โอ้ย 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 มาเร็วเข้าบ้านเร็ว